ตอนนี้ไปคุยกับคุณหมอค่ะ นายแพทย์ณัฐชดล กิติวรารัตน์ แพทย์เฉพาะทางด้านอายุรศาสตร์มะเร็งวิทยาเคมีบำบัด แผนกมะเร็งและเลือดจากนวเวชไปทักทายกัน อาจารย์หมอสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ขอบพระคุณค่ะที่กรุณาให้เกียรติรายการนะคะ
ครับผม
อาจารย์เรียนถามอย่างนี้ สมัยก่อนเนี่ย เรารู้กันมาตั้งแต่สมัยนานแล้วล่ะว่า ใครที่สูบบุหรี่แล้วจะเป็นมะเร็งปอด
อาครับผม
คนไม่สูบไม่เป็น แต่ปัจจุบันนี้มัน
ครับ
มันไม่ใช่แล้วอะ ทำไมมันเป็นอย่างนั้นนะคะ
ใช่ครับ ครับ ก็จริง ๆ แล้วกล กลไกการเกิดของมะเร็งปอดอะครับ มีหลายชนิดเนาะ แล้วก็มะเร็งปอด
ค่ะ
ตอนเนี้ยเรามีความรู้เพิ่มมากขึ้นว่า เอ่อ มะเร็งปอดหลาย ๆ ชนิดเนี่ย มันเกี่ยวข้องกับยีนกลายพันธุ์ แล้วก็แต่ละยีนกลายพันธุ์เนี่ย มันก็มีสาเหตุที่มาของการกลายพันธุ์เนี่ยแตกต่างกัน อา
อ๋อ
ครับ <unintelligible>
กลายพันธุ์นี่คือหมายถึงกลายไปเป็นอย่างอื่น กลายไปเป็นที่อื่น อะไรอย่างนั้นน่ะเหรอ
อ่า ไม่ใช่ครับ หมัก ยีนกลายพันธุ์ก็หมายถึงว่า มันมียีนของเซลล์มะเร็งครับที่เป็น ถ้าอธิบายง่าย ๆ ก็เป็นเหมือนสวิตช์เปิดปิดของปลั๊กไฟ
ค่ะ ๆๆค่ะ
ครับผม พอมันมียีนกลายพันธุ์บางอย่างที่มันเกี่ยวข้องกับกลไกการแบ่งตัวของเซลล์ มันก็เลยทำให้เซลล์เนี่ยครับมันแบ่งตัวไม่หยุด
อืม
แล้วก็เจริญเติบโต พัฒนาเรื่อย ๆ จนกลายเป็นตัวมะเร็งเกิดขึ้นนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ของสมัยก่อนที่
ค่ะ
ที่ ที่เรารู้กันว่า เอ่อ คนไข้ที่สูบบุหรี่เยอะ ๆ อ่า ก็จะมีกลไกการกลายพันธุ์ของยีนแบบหนึ่งที่ชื่อว่า KRAS Mutation
ค่ะ
ครับ ครับ ก็จะเป็นกลไกหลักที่ทำให้เกิดการเป็นมะเร็งในคนไข้ที่สูบบุหรี่
ค่ะ
แต่ว่าเรา เราก็เจอเยอะขึ้นว่า คนไข้ที่ไม่สูบบุหรี่เนี่ยก็มี เอ่อ คนที่ไม่สูบบุหรี่เองเนี่ยก็มีโอกาสเป็นมะเร็งปอดเยอะขึ้นเรื่อย ๆ ในปัจจุบัน แล้วก็ส่วนใหญ่ก็มักจะเป็นผู้หญิงวัยกลางคนอายุไม่เยอะ ก็จะพบในกลุ่มนี้เพิ่มมากขึ้น เราเอา ก็เอากลุ่มคนไข้กลุ่มเนี้ยครับ เรามาศึกษาเพิ่มมากขึ้น เราก็พบว่ากลุ่มพวกเนี้ยมักจะมียีนกลายพันธุ์คนละฝั่ง คนละตัวกับคนไข้ที่สูบบุหรี่ ที่จะเป็นยีนกลายพันธุ์ที่ชื่อว่า อี จี เอฟ อาร์ Mutation
ค่ะ
ครับผม อันนี้เรื่องนี้มันจะเข้าใจยากนิดหนึ่งนะครับนะ
เออใช่ใช่
ก็เดี๋ยวจะ ไปจะ จะพยายามพูดให้เข้าใจง่ายที่สุด ก็ไอ้ตัว อี จี เอฟ อาร์ เนี่ยก็จะเป็นยีนกลายพันธุ์ที่ปัจจุบันเรามียามุ่งเป้าที่สามารถใช้ได้แล้ว แล้วก็ อ่า เกี่ยวข้องกับ เอ่อ การทำอาหาร ฝุ่นควันที่เกิดจากการทำอาหาร หรือ พี เอ็ม สองจุดห้า เป็นหลัก เพราะฉะนั้นเนี่ยกลุ่ม
อ๋อ
กลุ่ม กลุ่มคนไข้ที่เป็นมะเร็งปอดชนิด อี จี เอฟ อาร์ Mutation เนี่ย ส่วนใหญ่มักจะเป็นผู้หญิงที่ไม่สูบบุหรี่ แล้วก็กลุ่มยีนพวกเนี้ยมักจะเจอในคนที่ คนเอเชียมากกว่าฝรั่ง
อืม ค่ะ ค่ะ อย่างอาจารย์ อาจารย์เคยเห็นนะนะ อาจารย์หมอ คนที่เขาทำ
ครับ
ทำกับข้าวขายอะนะ
ครับผม
ควันเนี่ยมันก็จะขึ้นมาใส่หน้าเขาตลอดเวลาถูกไหมคะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
นะ เขาทำอย่างนั้นนะเป็นเดือนเป็นปีจนกระทั่งวันหนึ่งเขาหายไป
ครับ
อาจารย์ซึ่งเคยไปซื้ออาหารที่ร้านเขาเนี่ย ก็มีคนมาขายแทน อาจารย์ก็ถามว่า อ้าว เขาหายไปไหนล่ะ เขาก็ไม่อยากตอบอะ อาจารย์ก็อ่ะ
ครับ
ไม่ตอบก็ไม่เป็นไร พออีก สองสาม วัน อาจารย์ไปซื้อใหม่ อาจารย์ก็บอก อ้าว เขายังไม่หายอีกเหรอ เป็นไข้หวัดเหรอ
ครับ
อะไรอย่างเงี้ย เขาบอกเปล่าหรอก
ครับ
เขาไปอยู่โรงพยาบาล
ครับผม
เขาเป็นมะเร็ง
ครับผม
แล้วอาจารย์ก็ไปเยี่ยมอะนะ
ครับ
เออ มัน เดี๋ยวอะไรอะ จากการที่เขาสูดเข้าไป สูดเข้าไปอะ อาจารย์ก็อธิบายไม่เป็น
ใช่ครับ
อาจารย์ไม่ใช่หมออะ คุณหมอต้องต้อง
ใช่ครับ
ต้องทราบอะ อ๋อ ใช่ๆ
ครับผม
แล้วเขาก็บอกว่า เนี่ยหมอเขาให้มา มาทำ เนี่ย มาอยู่โรงพยาบาลก่อน แล้วก็อาจจะมีโอกาสหายนะเขาก็พูดอย่างนี้
ครับ
อาจารย์ก็ให้กำลังใจกันไปอะนะคะ
ครับ ครับผม
แต่เขาโชคดี เขาหายอะ
ครับ ใช่ครับ ก็ ก็เดี๋ยวนี้อย่างที่บอกครับ มะเร็งปอด เอ่อ เราสามารถรักษาให้คนไข้เนี่ยหายได้ ถ้าเราตรวจเจอตั้งแต่ก้อนเล็ก ๆ ระยะแรก
ค่ะ
ๆ โดยที่ โดยเฉพาะที่ตั้งแต่ยังไม่มีอาการ
ค่ะ
มะเร็งปอดเนี่ยส่วนใหญ่มักจะมาตอนที่เริ่มมีอาการแล้ว
อือฮึ
เช่นก้อนใหญ่แล้ว
อ๋อ
มีอาการไอแล้ว
ค่ะ
เหนื่อยง่ายแล้ว หรือพบว่ามีการกระจายไปอวัยวะอื่นแล้ว
อือ ๆ
เช่น มาด้วยเรื่องปวดกระดูก อย่างเงี้ยครับ โอกาสหายขาดก็จะน้อยลง
อืม
อืม ก็
อ๋อ
ก็ปัจจุบันน่ะครับ เราก็เลยมี เขาเรียกว่าเทคโนโลยีการคัดกรอง ตรวจ
ค่ะ
คัดกรองของมะเร็งปอดที่ให้พบตั้งแต่ระยะแรกเริ่ม
อืมค่ะ
นะครับนะ ก็จะแนะนะ เอ่อ สมัยก่อนเราก็จะทำแค่เอกซเรย์ปอดธรรมดาทั่วไป
ใช่ ๆ ใช่
เนาะ แต่ว่าเอกซเรย์ปอดธรรมดาทั่วไปเนี่ย ความแม่นยำมันก็จะน้อย เพราะว่ามันไม่ละเอียดเนาะ เราก็จะเห็นก้อนเนี่ยต้อง
ค่ะ
ต้อง ก้อนต้องใหญ่ขนาดใหญ่เกิน สอง เซนขึ้นไป ถึงจะมองเห็นจากตัวเอกซเรย์ปอด แล้วก็บริเวณต่อมน้ำเหลือง
ค่ะ
หรือถ้าก้อนมันอยู่ข้างหลังหัวใจอะครับ มันก็จะโดนหัวใจบัง ทำให้มองเห็นได้ไม่ชัด ปัจจุบันเราก็ อ่า มีเทคนิคการตรวจคัดกรองมะเร็งปอดที่ดีขึ้น ก็เรียกว่าเป็น
อ๋อ
เอ่อ ตัว Low dose ซี ที Scan นะครับนะ ก็คือเป็นการทำ
ค่ะ
ซี ที Scan แบบ อ่า รังสีต่ำ แล้วก็ไม่ต้องฉีดสี อันเนี้ยก็จะเห็นราย
อ๋อ ค่ะ
จะเห็นรายละเอียดในเนื้อปอดเนี่ยครับได้ดีขึ้น แล้วก็สามารถตรวจเจอมะเร็งปอดได้ตั้งแต่ก้อนขนาดไม่เกิน หนึ่ง เซน พอเราตรวจเจอก้อนตั้งแต่ตอนเล็ก
ค่ะ ค่ะ
ๆ ก็ทำผ่าตัดอย่างเดียว อย่างคุณเอ๋ อย่างเงี้ยครับ ก็หายขาดได้
ค่ะ อ่า คุณผู้ฟังฝากคำถามมาบอกว่า มะเร็งปอดกับวัณโรคปอดเนี่ยไม่เหมือนกันใช่ไหม
ใช่ครับ วัณโรคปอดเป็นโรคของการติดเชื้อครับ เป็นติดเชื้อวัณโรค จุดของวัณโรคปอดเนี่ยมักจะอยู่ทางปอดทางด้านบนเป็นหลัก แล้วก็ อ่า ลักษณะที่เราเห็นในเอกซเรย์หรือใน ซี ที สแกนเนี่ยครับ ก็จะมีความแตกต่าง ทำให้คุณหมอที่เขาเชี่ยวชาญในการอ่านเอกซเรย์อะครับ เขาสามารถแยกได้ว่าสงสัยว่าน่าจะเป็นวัณโรค หรือว่าน่าจะเป็นมะเร็งปอดมากกว่ากันครับ ในการตรวจเบื้องต้น
อ๋อ
ก็แล้วพอ
ค่ะ
เอ่อ ถ้าอยู่ในเกณฑ์ก้ำกึ่งอะครับ มันก็จะมีการตรวจวัณโรคเพิ่มเติม เช่น ตรวจดูสาร เอ่อ ภูมิคุ้มกันของวัณโรคในเลือดนะ
ค่ะ
ตรวจเสมหะ อย่างเงี้ยครับ เพื่อดูว่าเป็นวัณโรคปอดไหม ส่วนถ้าเราสงสัยว่า
ค่ะ
เอ่อ ชิ้นเนื้อนั้นเนี่ยมีความน่าจะเป็นที่จะเป็นมะเร็ง เราก็ต้อง อ่า ส่องกล้องเข้าไปหรือใช้เข็มเจาะทางหน้าอกไปที่ชิ้นเนื้อเพื่อมาตรวจดูว่าเป็นมะเร็งปอดไหม
ค่ะ
ครับผม
วิธีการรักษาในปัจจุบันในอดีตเนี่ยแตกต่างกันเยอะมากไหมคะอาจารย์หมอ
โอ้ เยอะมากเลยครับ ของ โดยเฉพาะมะเร็งปอดเรามีความก้าวหน้า เรามีความรู้เกี่ยวกับทั้ง อ่า ยามุ่งเป้าที่หมอกล่าวไปแล้วเนาะ ที่เราพูดถึงกันก็คือหลักๆก็ในคนไทยก็จะเจอ
ค่ะ
อี จี เอฟ อาร์ mutation เป็นหลัก แล้วก็ อ่า รวมถึงการให้ยาปรับภูมิคุ้มกัน ซึ่งก็เป็นที่แพร่หลาย แล้วก็ใช้กันในช่วง สี่ห้า ปีที่ผ่านมาในการรักษามะเร็งปอด แล้วก็เทคนิคการผ่าตัดเองก็มีความก้าวหน้าเพิ่มมากขึ้น
ค่ะ
แต่ก่อนหน้านั้นเราก็ต้อง อ่า ผ่าตัดใหญ่เนาะ เปิดกรีดซี่โครง แล้วก็ อ่า เพื่อที่ไปผ่าตัดเอาปอด เอา เอาตัวก้อนออก เดี๋ยวนี้ก็มีเทคนิคการผ่าตัดแบบส่องกล้อง โดยใช้ อ่า โรบอตเป็นตัวช่วยในการที่เราทำผ่าตัด
ค่ะ ค่ะ
แผลก็จะเล็กลง แล้วก็ฟื้นตัว แล้วก็หายขาดได้เร็วขึ้น รวมถึงเทคโนโลยีของการฉายแสงเอง ปัจจุบันในคนไข้ที่เราได้ชิ้นเนื้อแล้วว่าเป็นมะเร็งปอด แต่ว่าไม่แข็งแรง อายุเยอะ มีโรคร่วมอื่นๆ ซึ่งไม่เหมาะสมที่จะไปทำผ่าตัดกัน อันเนี้ยเราก็สามารถเอามายิง เขาเรียกว่ารังสีเฉพาะจุดได้
ค่ะ
ครับผม
โอ้เทคเทคนิคคือก้าวหน้าขึ้นเยอะมากเลยอ่ะคนละเรื่องเมื่อห้าสิบปีที่แล้ว
ใช่ครับ สมัยก่อนก็คือผ่าตัดก็ผ่าตัดใหญ่ แล้วก็เจ็บตัวเยอะ ต้องพักฟื้นนาน
ค่ะค่ะ
ยาสมัยก่อนก็มีแค่ตัวยาเคมีบำบัดแค่ไม่กี่ตัว อาการข้างเคียงก็เยอะ
ค่ะ
ประสิทธิภาพก็ไม่ดี อย่างเงี้ยครับ
ค่ะ
ตอนนี้ก็คือ เอ่อ การเป็นมะเร็งปอดเนี่ย หมอสามารถรักษาถึงแม้เป็นระยะแพร่กระจายนะครับ ไม่หายขาดเนี่ยเราก็สามารถดูแลรักษาคนไข้ให้ได้
ค่ะ
อยู่ได้อย่างน้อย ห้าถึงเจ็ด ปีเป็นขั้นต่ำ
ค่ะ
ครับ
เรียนถามประโยคนี้นะประโยคสำคัญหายขาดไหมคะ
หายขาดในบางระยะครับ ก็คืออย่างที่ ที่แจ้งไป สมมุติว่าคนไข้มาเร็ว ก้อนยังเล็กอยู่ หรือก้อนใหญ่ไม่มาก แล้วมีแค่การกระจายไปที่ต่อมน้ำเหลืองข้าง
ค่ะ
ๆ ขั้วปอด อย่างเงี้ยครับ เรายังสามารถรักษาแล้วก็ไปทำผ่า ผ่าให้ยาให้ก้อนมันเล็กลง แล้วก็ไปทำผ่าตัดนะครับ
ค่ะ
แล้วก็อาจจะมีการให้ยาหลังผ่าตัดต่อเนื่องอีกสัก สองถึงสาม ปี ขึ้นอยู่กับชนิดของโรคมะเร็งเนาะ กลุ่มพวกเนี้ยก็ยังมีโอกาสหายขาดอยู่
ค่ะ ค่ะ
แต่ถ้าแบบ อ่า มันกระจายไปที่ปอดทั้ง สอง ฝั่งแล้ว มีน้ำในเยื่อหุ้มปอดแล้ว กระจายไปที่กระดูก กระจายไปที่ตับแล้ว อย่างเงี้ยครับ อันเนี้ยก็ไม่หายขาด เพราะฉะนั้นก็คือ
แต่ว่า
ก็คือไม่ต้องรอให้มีอาการครับ
คือ ค่ะ
คือเราต้อง อ่า เขาเรียกว่า ต้องมีการตรวจคัดกรองมะเร็งทุกประจำปีเป็นระยะ
มาคัดกรองก่อนได้
ใช่ครับ เพื่อตรวจให้เจอตั้งแต่ตอนที่ก้อนมันเล็ก
ใช่ไหม
ๆ รักษาแล้วก็โอกาสหายขาดเพิ่มมากขึ้น
ค่ะ ค่ะ ขอโทษนะคะ อาการเริ่มต้นมันเป็นไง เหนื่อยง่าย หายใจลำบาก อะไรอย่างเงี้ยเหรอคะ?
ปกติอาการเริ่มต้นนี่คือไม่มีครับ ก็คือเหมือนเพราะว่าใช่ครับ
ไม่มีเลย
เพราะว่าก้อน นึก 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 อ่า ปอดของเรานะครับนะ สอง ข้างเนาะ สมมุติว่ามีปริมาณประมาณ
ค่ะ
ปริมาตรประมาณ สามจุดห้า ลิตร ในคนปกติธรรมดาทั่วไป ก้อนเนี่ย สมมุติว่าก้อนมันแค่เซนเดียวเนี่ยปริมาตรมันก็คือแค่ไม่เกิน
ค่ะ
สิบ ซีซี ในเทียบกับปริมาตรในของปอดทั้งหมด
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันไม่กระทบกับการหายใจอะไรของเราเลย เหนื่อยก็ไม่เหนื่อย โดยเฉพาะถ้าตัวก้อนเองเนี่ยไม่ได้อยู่ชิดหรืออยู่ติดกับทางเดินหายใจหลัก
ค่ะ
ก็จะไม่มีอาการเรื่องไอ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็คืออย่างก้อนของมะเร็งปอดเนี่ยมักจะมีอาการก็ต่อเมื่อก้อนค่อนข้างใหญ่มากแล้ว
อืม
หรือว่ามันไปกดเบียดทางเดินหายใจ
อืม
ทำให้เรามีไอเป็นเลือด
ค่ะ
ทำให้ทางเดินหายใจตีบ แล้วก็เลยมีอาการ
ค่ะ ไม่ได้หมายความว่าทุกคนจะมาด้วยอาการแบบหายใจไม่ออก หรือว่าไอระเบิดเถิดเทิง ไม่ใช่
ใช่ครับ ใช่ ก็ส่วนใหญ่ถ้ามีอาการอย่างงั้นน่ะครับ
นะคะ
มักจะเป็นระยะแพร่กระจาย
อ๋อค่ะ
โรคมักจะเป็นเยอะแล้วครับ ใช่
ค่ะ ดังนั้นสิ่งที่อาจารย์หมอแนะนำคืออยากให้ตรวจคัดกรองกัน ถูกไหมคะ?
ใช่ครับ ตรวจตั้งแต่ยังไม่มีอาการครับ มาตรวจคัดกรองเป็นประจำทุกปี
ค่ะ
เรา ให้เราเจอตั้งแต่
ก็เหมือนตรวจร่างกายธรรมดาใช่ไหมคะ ตรวจร่างกายประจำปี
อ่า ตรวจ ตรวจเบื้องต้นก็ตรวจร่างกายประจำปีครับ แล้วก็ อือ อาจจะมีการตรวจเสริมอย่างที่หมอบอก
ค่ะ
ก็คือตรวจตัว Low dose ซี
อา
ที Scan
ค่ะ
หรือปัจจุบันมันก็จะมีเทคนิคใหม่ในการคัดกรองมะเร็ง
ค่ะ
ซึ่งสามารถ
ค่ะ
ตอนนี้ตรวจมะเร็งได้ สิบ ชนิดนะครับนะ เป็นการตรวจดูชิ้นส่วนของเซลล์มะเร็งซึ่งหลุดออกมาอยู่ในเลือด
ค่ะ
แล้วเราก็เอาเลือดเนี้ยไปตรวจส่งแล็บที่ต่างประเทศ
ค่ะ
ก็รอผลประมาณ
โอ้โฮ
สาม สัปดาห์ ก็จะได้ผลกลับมาว่า เรามีชิ้นส่วนของเซลล์มะเร็งอวัยวะไหนบ้างที่มันหลุดออกมาอยู่ในเลือด ในคนไข้ที่
โอ้โฮ
ครับ เป็นซึ่ง
เป็น เป็นอะไรที่ก้าวหน้ามากเลยนะเนี่ย
ใช่ครับ ก็ แล้วก็แม่นยำสูงด้วยครับ ประมาณเกือบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์
ใช่ ๆ ๆ นะคะ เหมือนอย่างที่ดาราเมืองนอกเขาเคยตรวจใช่ไหม แล้วเขาก็เจอเข้า
ครับ
แล้วเขาก็บอกว่ารับ
ใช่ครับใช่
รับพันธุกรรม รับยีนมาจากแม่นะคะ
ใช่ครับ
อาจารย์หมอ ขอถามอีกนิดหนึ่ง
ได้เลยครับ
ที่อาจารย์หมอพูดตอนต้นรายการ อาจารย์หมอพูดถึงยาตรง ตรงจุดหรือตรงเป้านั่นน่ะ อันนั้นน่ะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
ค่ะ อันนั้นมันคืออะไร เล่าให้ฟังคร่าวๆก็ได้ค่ะ
ได้ครับ ก็จะเป็นกลุ่มยาที่ใช้รักษามะเร็งอีก อีกตัวหนึ่ง ซึ่งกลุ่มยาพวกเนี้ยไม่ใช่ยาเคมีบำบัดเนาะ เราต้องเอา
ค่ะ
เอ่อ เซลล์มะเร็งของ
ยาพุ่งเป้า
ใช่ครับ ยาพุ่งเป้าหรือยามุ่งเป้าเนี่ย นะ คืออันเดียวกัน
อืม
เราต้องเอาชิ้นเนื้อของคนไข้อะครับ
ค่ะ
หรือเลือดของคนไข้เนี่ยไปตรวจดูก่อนว่ามียีนกลายพันธุ์ ซึ่งเราจะสามารถใช้ยากลุ่มพวกนี้ได้ไหม
อือ ๆ ค่ะ
ก็อย่างที่หมอเล่าให้ฟังไปว่า อ่า การที่มียีนกลายพันธุ์เนี่ย เหมือนสวิตช์มันถูกเปิดอยู่ตลอดเวลา
ค่ะค่ะ
ยาพุ่งเป้าหรือยามุ่งเป้าที่เราให้เข้าไปเนี่ย ก็ให้ไปเพื่อไปปิดสวิตช์ ทำให้กลไกการแบ่งตัวของเซลล์มะเร็งเนี่ยมันหยุดทำงาน เซลล์มะเร็งมันก็จะฝ่อแล้วก็ตายไป
อ๋อค่ะ โอ้ เยี่ยมมาก
อืม
เยี่ยมมาก
ใช่ครับ อาการข้างเคียงต่าง ๆ มันก็จะน้อยกว่า เพราะว่ามันออกฤทธิ์เฉพาะเจาะจงกับเซลล์มะเร็ง ซึ่งมันมียีนกลายพันธุ์ตัวนี้เท่านั้น
ค่ะ
ครับอ่า
ค่ะ
ถ้าไม่มียีนกลายพันธุ์ตัวเนี้ย ยาตัวเนี้ยมันก็จะไม่ออกฤทธิ์เนาะ เพราะฉะนั้นมันก็จะไม่กด
ค่ะ
ไม่ไปกดไขกระดูกเหมือน อ่า ยาเคมีบำบัดทั่วไป ไม่มีภาวะเกิดเม็ดเลือดขาวต่ำ
ค่ะ
ซีด หรือเกล็ดเลือดต่ำ เสี่ยงต่อการติดเชื้อหลังให้ยาเคมีบำบัด
ค่ะ
เหมือนกับ เหมือนกับยาเคมีบำบัดทั่วไป อาการ
ค่ะ
การข้างเคียงต่าง ๆ ก็คือน้อยกว่ามาก โดยเฉพาะ อ่า ตัวยารุ่นที่ สาม เนี่ยครับ ตอนนี้มัน ยามันออกมาถึงรุ่นที่ สาม แล้ว อาการข้างเคียงเนี่ยน้อยมากเลย
อ๋อ
แทบจะไม่มี อาจจะมีเรื่องแค่แบบ เอ่อ เดือนแรกที่กินยามีท้องเสียได้บ้างนิดหน่อย หลังจากนั้นเนี่ยก็แทบไม่มีอาการข้างเคียงอะไรเลย
ค่ะ แทบไม่มีอาการเลย
ใช่ครับ
ค่ะ ค่ะ วันนี้ได้ความรู้จากอาจารย์หมอเต็มๆเลยทีเดียว โดยเฉพาะที่อาจารย์หมอบอกว่าไปตรวจร่างกายประจำปีแล้วก็ตรวจเพิ่มหน่อยก็แล้วกัน คัดกรองนะคะ อันเนี้ยสำคัญมากจริงๆ
ครับ
เพราะหมอทุกคนจะย้ำเหมือนกันหมดว่าการป้องกันดีกว่าการรักษาใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ใช่ ก็อีกอย่างหนึ่ง
นะคะ
ก็คือถ้า ถ้า ร สูบบุหรี่อยู่ ไม่ว่าจะทั้งสูบบุหรี่ เอ่อ มวน หรือบุหรี่ไฟฟ้านะครับนะ อันเนี้ยก็
ค่ะ
เพิ่มความเสี่ยงของการเป็นมะเร็งปอดทั้งหมด ก็ถ้าถ้าเราสูบบุหรี่อยู่ก็ควรหลีกเลี่ยง
ค่ะ
แล้วก็ปัจจุบันเองก็เรื่อง
ค่ะ
พี เอ็ม สองจุดห้า ในอากาศเนี่ยก็
โอ้โฮอันนี้น่ากลัวมาก
เอ่อมี ใช่ครับ ก็มีหลักฐานชัดเจนว่าใน ใน ในคนที่อยู่ใน area ที่มี พี เอ็ม สองจุดห้า เยอะๆเนี่ยก็เพิ่มความเสี่ยงของการเป็นมะเร็งปอดชนิด อี จี เอฟ อาร์ mutation เนี่ยเพิ่มมากขึ้น ก็ถ้าเราอยู่ในโซนสีเหลืองสีแดงของ พี เอ็ม สองจุดห้า ก็ต้องใส่หน้ากากออกไปข้างนอก เอ่อ สัมผัส พี เอ็ม สองจุดห้า ให้น้อย ให้ระยะเวลาสั้นที่สุด
ค่ะ
ครับ อันนี้ก็คือการป้องกันตัวเราเองเบื้องต้นที่สามารถทำได้ครับผม
ได้ค่ะ ขอบพระคุณมากๆค่ะวันนี้สำหรับความรู้ที่นำมาให้หวังว่าจะได้คุยกันอีกกับเรื่องราวดีๆแบบนี้นะคะขอบพระคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับยินดีครับ สวัสดีครับ